นิทานเรื่อง เจ้าหญิงพญานิลแห่งลำน้ำลับแล กาลครั้งหนึ่ง นานเนิ่นนานมาแล้ว เมื่อครั้งที่แผ่นดินยังสงบ และสายน้ำยังเย็นเยือกไม่เปลี่ยนสี มีพญานาคตระกูลหนึ่ง อาศัยอยู่ลึกสุดใต้แหล่งน้ำเร้นลับกลางป่า หุบเขาไกลโพ้น ผู้คนเรียกขานกันด้วยความเกรงขามว่า กัณหาโคตมะ พญานาคตระกูลนี้ต่างจากตระกูลอื่นๆ เพราะมิได้ถือกำเนิดจากสายเลือดสูงศักดิ์ เป็นดั่งเงาของธรรมชาติที่ซ่อนตัวเงียบๆ ภายใต้ความมืดมิดของสายน้ำ แม้จะไม่ใช่ชนชั้นสูงของเหล่าพญานาค แต่พญานิลกาฬแห่งตระกูลกัณหาโคตมะ กลับมีฤทธิ์เดชมากมายเหนือพญานาคใดๆ มีขนาดมหึมาจนสามารถใช้ร่างกายพันลำน้ำได้ทั้งสาย ร่างกายของท่านเป็นสีนิลดำสนิท ดุจรัตติกาลไร้แสงจันทร์ เกล็ดทั้งกายเปล่งประกายเงางามดังนิลแท้ แต่พญานาคตระกูลนี้กลับไม่ชอบเปิดเผยตัว ไม่หลงไหลโลกของมนุษย์ หรือวังวนแห่งอำนาจ พวกเขามักหลับไหลยาวนาน บางตนอาจนอนนิ่งใต้บาดาลลึกนับร้อยปี รอเพียงวันที่โลกจะเปลี่ยน และเสียงเรียกจากโชคชะตา จะปลุกให้ลืมตาตื่น ชาวบ้านเชื่อกันว่า หากคืนใดเงียบสงัดไร้ลม หากลำน้ำไหลเชื่องช้ากว่าปกติ และดวงจันทร์ซ่อนตัวหลังม่านเมฆ นั่นก็คือเวลาที่พญานิลกาฬแห่งกัณหาโคตมะ อาจจะขยับตัวเปลี่ยนที่จำศีลอย่างเงียบงันก็เป็นได้ ตำนานเล่าว่า พญานาคตระกูลนี้ แม้จะเกิดจากการหมักหมม แต่ก็เปี่ยมไปด้วยความหนักแน่น มั่นคง และมีจิตใจสงบนิ่ง ดั่งแผ่นดิน รู้จักอดทนต่อกาลเวลา ไม่ยึดติดความหวือหวา เหมือนสิ่งอื่นๆในโลกนี้ บางสิ่งบางอย่าง แม้ถือกำเนิดจากสิ่งต่ำต้อย หรือไร้ค่าในสายตาของผู้อื่น หากใจมั่นคง ซื่อสัตย์ และสงบนิ่ง วันหนึ่งก็จะงดงามในแบบของตนเอง ถ้าเพื่อนๆชอบนิทานพญานาคน่ารัก อบอุ่นหัวใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ จะได้มีแรงปั้นนิทานน่ารักน่ารักมาเล่าให้ฟังอีกบ่อยๆนะคะ